สวัสดีค่ะท่านผู้ชม จ่าเอกพาพลทหาร2นายเมาร้านลาบขากลับซิ่งชนรถชาวบ้านทหาร6นายพก M16 บุกมาขอรับตัวกลับแต่ตำรวจแข็งโชว์ไม่ยอมจับเป่าสูงถึง 167 มิลลิกรัม 27 กุมภาพันธ์ 2568 พันตำรวจตรีพรชัยเหลือผลสารวัตรสอบสวนสภ.พลูตาหลวงจังหวัดชลบุรีได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถชนกันบนถนนสุขุมวิทหมู่ 7 ตำบลพลูตาหลวงอำเภอสัตหีบจึงรีบเดินทางไปตรวจสอบ ที่เกิดเหตุพบรถเก๋งฮอนด้าซิตี้สีน้ำตาลมีนางสาวธัญญาแสดงตัวเป็นเจ้าของโดยรถได้รับความเสียหายบริเวณหลังด้านขวาใกล้กันพบรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวะมีจ่าเอกเกรียงศักดิ์แต่กลางสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือเป็นผู้ขับขี่โดยมีพลทหาร2นายอยู่ในที่เกิดเหตุขณะที่จ่าเอกเกรียงศักดิ์คนขับอยู่ในสภาพมึนเมา ต่อมาขณะที่เจ้าหน้าที่เชิญตัวจ่าเอกเกรียงศักดิ์ไปยังโรงพักเพื่อวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้มีรถกระบะติดไซเรนข้างรถเขียนว่าสอรฟ.มาจอดพร้อมทหารจำนวน6นายพกอาวุธปืนยาว M16 ลงมาพยายามควบคุมสถานการณ์ก่อนที่ตำรวจจะนำตัวจ่าเอกเกรียงศักดิ์และพลทหาร2นายมายังโรงพัก เมื่อมาถึงสภ.พลูตาหลวงเจ้าหน้าที่ทหารที่ถืออาวุธปืนอยู่หน้าโรงพักได้ขอตัวจ่าเอกเกรียงศักดิ์และพลทหารอีก2นายไปลงโทษทางวินัยแต่ตำรวจไม่ยอมปล่อยพร้อมให้เป่าวัดปริมาณแอลกอฮอล์ปรากฏว่าสูงถึง 167 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์จึงดำเนินคดีตามกฎหมายเมาแล้วขับนำตัวเข้าห้องขังเตรียมส่งศาลจังหวัดพัทยาเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป ขณะที่เจ้าหน้าที่ทหาร2นายที่มากับจ่าเอกเกรียงศักดิ์ตำรวจได้ให้ทหารที่พกอาวุธมานำตัวกลับไปสอบสวนเพื่อลงโทษทางวินัยที่ต้นสังกัดต่อไป